ฮิโยริโบ มา support ตัวแรกที่ผมหัดเล่นนะครับยามะอุซางิ แล้วก็ หลังจากที่ได้รู้จักกับ support ตัวอื่นๆก็คือไม่ได้เล่นตัวนี้อีกเลย <laughs> เพราะอะไรงั้นเหรอ นั่นน่ะสิฮะ เพราะอะไรกันนะ เติมหยกในเกม Onmyoji Arena ถูกๆกับร้าน Junebiko Shop นะครับ มายามะอุซางิ number one เฮ้ย เรามีน้องอามิด้วยอ่ะ วันหนึ่งแบบผมจะไปซื้อหมาชิบะมาเลี้ยงแล้วตั้งชื่อว่าอินุงามินะฮะ เรียกยากใช่ <laughs> โอ้โห แล้วกูก็เดินไปรับเต็มเต็ม เอ้าทำไมผมเดินไม่ไปอ่ะ เอ้าปิงขึ้นปิงแดงก่ำเลยเมื่อกี้ มึงก็นะ รำคาญจังเลยฮิโยริโบเนี่ย เราเป็นสายแบบวิ่งเข้าวิ่งออกนะฮะ ผลดีก็คือ มิเคสึจะเก็บ stack ไม่ได้ แต่ถ้าเราเป็นสายยืนยิงอ่ะ อาจจะมีหนาว นะครับ มาแล้ว อันติมา อุ๊ย นี่ไง มือลั่น ถ้าเมื่อกี้สมมติว่า โอ้ย รำคาญฮิโอริโบอ่ะ เฮ้ย อุ้ยนิดเดียว กูด้วย เอาเสกไป อ้าว อ๋อฮิโอริโบมีกันตาย แต่กันตายก็ช่วยอะไรหล่อนไม่ได้ โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ อ้าว เย้ พอแล้ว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 
全員私のもとに集まって。
ที่ไม่มีอันตินะเกมใจเย็นนะ โอ้เฮียริโบ เฮียริโบ ดี บาเลียบาเลียโล่โล่โอ้โหเกือบไม่ทัน ยังมึงว้าตรงนี้เหรอมึงไปว้าบ้านไหม <laughs> โอ้ย
待ってて、手伝ってあげる。
พี่จะตัดเราออกจากลิสต์น้องรัก ระวัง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  เสกได้นะ แต่ว่าอย่าพึ่งเลย อีฮิโยริโบนี่ก็ชอบมาตั้งดวงอาทิตย์ในป่าเนี่ย เป็นเทเลท็อบบี้หรือยังไง เอาละมันมาอีกละลบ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  <laughs>
防衛を守らなきゃ。
แสงพระอาทิตย์แม่งเหมือนไฟเทคอะ โอ้เสียดายจังเลยอะดูดิ แล้วกดอันติไปแล้วด้วยนะ
攻撃開始。
ใครก็ได้ โมมิจิ โมมิจิ ได้ปะ ดี สวยงาม สวยงาม ไป อันเนี้ยน่าจะดันแตก เป็นคนน่ารัก ไม่น่ารัก เป็นคนแบบนี้ไม่น่ารักเลย
敵の式神が消えた。
อ้าว เสกให้ละ เสกบางทีก็เสกเร็วไปนะ
早く撤退して。
โอ้ย กลายเป็นกบแช่แข็ง ยิงมัน บาเลียมันต้องมา มันกดกันตายให้ใครอ่ะเมื่อกี้
敵の防御の塔を攻撃して、全員私のもとに集まって。
ดันบ้าน ดันบ้าน เอาฮิวแล้วมานาไปจ้ะ
攻撃開始。
เป็นคนน่ารักต้องพาพี่มาร์คชนะ ไม่ใช่กดดักพี่มาร์ค
早く撤退して。
เฮ้ยระวังนะ คาราสุเทงงูด้านหลัง ว้าว อ้าวชันติไม่โดนจ้า
攻撃開始。
<laughs> เยี่ยมมาก โอ้ยหนืด หนืดหนืดหนืดแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น โยกิชิ โอ้ my god ถอยเลย ผมกลับเลยแล้วกันเนี่ย ได้ปะได้ปะ ถอยมาถอยมามุมเอ้ยอินุงามิไม่นะ
Credits received.
แววชนะมาเต็ม
Thank you for your monetary support.
เอ้ยให้อีกแล้วขอบคุณครับโหให้วันนี้ให้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย100 กว่าแล้วใช่ไหม ขอบคุณมากเลยนะครับ กดเป็นผู้สนับสนุนช่องได้นะครับเดือนละ99 บาทอ่ะขายต่อ <laughs> ขายแล้วขายอีกนะครับไม่หยุดขายอุ๊ยอุ๊ย เมื่อกี้ผมก็กดบาเลียนะเว้ยแบบอ้าวสุดยอดดีมากโมมิจิ
敵式神討ち取ったり。
ทำดี มันน่าจะแรงกว่าโล่ผมอะเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ผมกดโล่ทุกคนเป็นพยานให้ผมได้นะ ถ้าชนะเดี๋ยวกดให้โอ้โห จริงก็ได้เลยครับผม เฮ้ยทุกคน ถ้าแพ้นั้นคุณจะด่าเนี่ย4 คนที่อยู่ในทีมเนี่ย <laughs>
待ってて、手伝ってあげる。
หนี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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> หนืด หนืดอะไรขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
敵式神討ち取ったり。
เอ้าเพื่อนตายหมดเลย บาเลีย บาเลียกูก็ช่างบางเหลือเกินนะฮะ ถอยไหมถอยไหม เฮ้ยเฮ้ยได้นะเนี่ย พอเหอะพอเหอะ
敵の石像を破壊した。
บ้านบน โอ้โห เพิ่งเห็น โอ้ แอบแรงนะ แอบแรงนะเราอะ
敵の防御の塔を
วาย วายเอื้อ <laughs> ไม่ได้เลยกู ไป กดโล่ได้รัวๆเลย
落ち着いて、
敵の石像を破壊した。
正面からじゃダメよ。
รอด้วยอย่าเพิ่งจบเกมกำลังไป อ่ะแล้วเพื่อนเราไปไหนหมดแล้ว <laughs> ดีนะมองมินิแมปก่อน ไปดิไป
流れが悪いの。
มันจะดีเหรอ
撤退するべ
หรือเราจะดักเขาก่อน ดักเขาก่อนไหม เฮ้ยอินุงามิไปไกลจัง กดฮิวเร็วไปว่า เดี๋ยวรอมันพุ่งมาผมมี นี่ไงเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะกูโดนอีกแล้ว เฮ้ย โลมา นี่เขาเรียกว่ากดอันติเป็นนะฮะ ไม่เสียชื่อยามะอุซางิ number one ใครตั้งให้วะ number one เนี่ย <laughs> สวย ไปเราไปจบเรื่องนี้กันเถอะ เฮ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้ เย้ โอ้โห สุดๆ
Credits received. Thank you for your monetary support.
<laughs> ขอบคุณอากาเนะสำหรับ 35 ดาวด้วยนะครับสำหรับเป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะครั้งนี้ว่ะ เย้ มาโยจิเลิฟเล่นโมมิจินะฮะ เขาน่าจะตั้งชื่อเป็นโมมิจิเลิฟไปเลยนะ <laughs> ปล่อยโคมไปอีก
Thank you for becoming a member.
ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับเป็น supporter ตอนนี้คุณมีสติกเกอร์สุดน่ารักให้ใช้แล้วนะครับคุณสามารถที่จะลองกดสติกเกอร์สุดน่ารักได้1ครั้งนะฮะ แม่ สุดๆไปเลยคืนนี้ ชนะ10เอ้ยแพ้10ชนะ2 <laughs> คลิปวิดีโอนี้ตัดมาจากไลฟ์สตรีม Onmyoji Arena ใน Facebook Fanpage MARK BREAKER Gamer ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ทุกวัน เวลา 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่มนะครับ